ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม R X I O วันนี้เราจะมาเล่นเกม The X back ไปโปนะครับ เพราะ back ไปโปมันปีบาปปีโป้ง เออปีโป้งกับปีโป้ง มึงอะมึงปังปกไป มึงปักปกไปไปอีกมึงปกมึงปักปกไปเป็นอีกปปีโป้ง ปูไปปีแป๊บปีโป้ง ป๊อไปเอาปะป๊อไปปะปะปะปีโป้ง โอปไปปะปะปีโป้งกูกวนตีนชิบหายเลยพี่น้องแว้วก็เกิดคือกูเรียนโอ้โหกูเห็นปุ๊บอ่าตัววิ่งไวกูซื้อก่อนเลย อ่าสี่สี่สี่ เดี๋ยวให้ดูไว้เอ้า What the f ผมเกลียดโฆษณา แล้วกูก็ดันเด้งเข้าไปในโฆษณาโอ้บายบาย ไปเจอกันที่ Play Store นะ ว้าว มาเร็วพี่น้อง ไปเล่นอีกรอบ โอ้โห รอบนี้ได้ของกาก โอ้ยอยากได้ยาขอดูหน่อย ถึงแม้ว่าฉันจะลงก็ลงกงกงตายไอสัตว์กูก็แตกทำไมตัวกูเลือดน้อยจังวะโอ้โหเก้าสิบห้ากูเห็นเลือดแล้วกูท้อแท้กูกูไปเปลี่ยนตัวเป็นตัวเดิมดีกว่า กูเห็นเลือดแล้วกูท้อแท้กูเห็นเลือดแล้วกูท้อแท้เลย โอ้โห ไม่ต่างกัน รู้จักคำนี้ไหม Des do with Des do with Des do with Des Des do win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  Des Des do win Des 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 อ้าวเอ้ยไม่มี Des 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 อุ้ยเอ้าทำไมขวานไม่โดนอ่ะอ้า Yes เอวี ในที่สุดเจอก็ได้รับตัวใหม่ อยู่ไหน เนี่ยทำไมไม่ได้อ่ะ แล้วก็ขึ้นเลยอ๋อยังไม่ขึ้นนี่หว่า เฮ้ยคือตัวเฮ เอาเห็ดไฟอากระแดกไปแดกซะอีกจ้า มึงไฟแดงตัวเหี้ยมึงซาด อาชวนตะปะกะตะกะปะกะตะกะระตะทุยโอ้โหมันแตกเลยครับ อากังสปรุงกระตุงกระบรำขโมขแม่กำมาลึกไก่ออกออก ยา บ้าบ้าบุกตะลวกบ้าบ้าบุกตะลวก แตก เอา เราจะทำแพ้สัญญา โอ้แพ้ตลอดเลยเว้ย ที่ผมเล่นกากเพราะว่าเล่นได้แค่ไม่กี่วัน ถ้าตอนนี้ผมตายผมจะเปลี่ยนเกมไปเล่น เมจัก ดอท i o ละ โอ้ย reload reload นี่แน่แผกไปซะ เพื่อเพื่อนก่อน เพิ่มเยือดไปช้า นี่ ทำไมไม่ซื้อยาพิษมาวะ มันไม่มีนี่หว่า ลืมไปเลยมันไม่มี ถ้ามีนะแตกโอเคไม่เอาเด้งเว้ย จะทะลุทำไม พี่น้องมันพี่น้องโอ้จะหมายความพี่น้องอ่ะ อ่ะพี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่วน โอ้โห อืม ไอ้สองคนนี้เฮ้ย กูหัวร้อน กูเล่นได้แค่สามพันวิ ขอตัดไปตอนที่เออไม่ต้องตัดก็ได้นะ เมจัก ดอท i o เมจัก ดอท i o จะเข้า เมจัก ดอท i o ไม่กูไม่อยากเข้า Google ไอ้สัส Yes เมจัก ดอท i o มันเป็นแบบนี้ได้เมื่อจังได้ เมื่อหนาวเงี้ยเท่านี้ อ๋อโถดีเขาไปเป็นมะเร็งยิงกองสารน้องตกทางฟรีเลยนะโคเจ็บเลยสัตว์อัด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  อ๋อไม่ได้ของดีเลย อู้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  เออแต่อย่างหนึ่งเขาบอกเลยว่า เกมที่ผมเล่นแม่งโคตรเหี้ย เว้นว่าเว้นว่านายจะตายซะก่อน เพลงแม่งก็โคตรรักเลยเนี่ยปรับเสียงหน่อย เราจะทำสัญญา อุ้ยโดนด้วย แตก เมปิกปลดไปโป เว้ย เว้ย เว้ยเว้ย กูแตกอย่างทรมานวุ่นวาย ผมเกลียดพวกเกมโฆษณา เพราะมันจะทำให้ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนท่านผู้ชม ถึงแม้ว่ามันก็ไม่มีใครดูคลิปกูอยู่แล้วแต่กูก็อยากอัด อาชีพของผมมันก็เป็นแค่นักเรียนคนนึงนั่นแหละแต่แค่กูอยากอัดคลิปเฉยๆเพราะ กูเบื่อ โอ้โหสองด้านอย่างหลอดเท่เลยว่ะลูกเท่ ตึ๊ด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  อุ้ย เพื่อนขออีกสิบสี่วันนะเดี๋ยวอัดเกม Minecraft โอเค ตื้อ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  ตื้อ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  อู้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  เว้นว่ากูจะตายซะก่อน เพิ่มเยอะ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  เพิ่มเยอะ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  Oh my god, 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 oh my god. เราจะทำพระสัญญา ขอเวลาอีกนาน แล้วพันเหรียญ ที่งดงามระดับอาจารย์จะคืนกลับมา โอ้ my god นี่คือแรงกดดันเว้ย อุ้ยแรงกดดัน มันไปซ้ำมันไปมือ เย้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  จุดกลายเป็นโทษเพชั่วนิรันดร์ ยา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  ฉันคือคิง ไว้กระต่าย รู้จักใช่ไหมคิงคิงแปลว่าอะไร ราชานี่พี่น้อง อยากต่อยเหรอ ตี ตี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  แก ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับฉัน ฉันคือโจทาโร่เข้าใจบอกนี่คือโจทาหลานะครับ ดื้อดื้อดื้อ โอ้เดี๋ยวบพอ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวขอเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเล่นแบบดิอิสเลสแบบไม่มีสมัยแล้วแหละ โอ้เดี๋ยวมาพอ กูใช้พลังโอ้เดี๋ยวมาพอ คนพ่อคนแม่หินนี่มันอีหยังวะนี่ คนพ่อคนแม่หินนี่คืออะไร Oh my god Oh my gosh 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 อุ้ยเกือบแล้ว Oh my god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  มึงเยอะเกินไป ขออนุญาตดูโฆษณาแม่งเยอะเกิน โอเคก็เอาเป็นว่าปิดคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะผมจะ เล่นตาสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเล่นตาสุดท้ายก็คือตาสุดท้ายเนาะ แต่กูก็คงไม่พูดกับเพื่อนกูแล้วแหละ เพราะว่าถ้ากูด่ามันไปเดี๋ยวกูไปโรงเรียนเดี๋ยวกูก็โดนแกล้งเดี๋ยวกูก็โดน พลังแห่งปัตตภาเอ้ยปัตตภีเอ้ยเออถูกแล้ว ไม่ได้เล่นมุกนะอันนี้กูลืมจริง โอ้เดมาพอ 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 ซากิโฮ ซากิจึงไฮโอซากิโฮ อากิตากิซาเตอา อันเอจูออฟ ซาเตอาอูดูอูดูอู ซาเตอา วันเอจู จูออฟ ต่อยด้วยกันต่อยอีอี วันนี้ครับผม คนหล่อเท่สองพันยี่สิบ นี่คือตาสุดท้ายจริงละ โอโกลาไอ ชุกุกิดาสึ โอ้ไม่นะกูไม่น่าไปเล่นเลยกูเสียเวลานะแค่เรื่องนี้กูก็ยังไม่ออดโอ้โหมันเกินไป โอ้ว่าอินเตอร์ชินาซิซาเซ คุณหมอเป็นอสูร กูเตียกเอาไปว่าบ๊ายบาย